เอ้ย
สวัสดีครับ เรามีชุดเลยพี่ มามีเพื่อน มีเพื่อน
นะ
อ่ะเป็นไงบ้างกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้กลับเราเป็นเด็กกันอยู่
พี่ลงทีวีเป็นอย่างนี้ทุกคนจริง
ยี่ก็คือ26 ขวบนั่นแหละแต่ก็คือผมคิดว่าผมเด็กอยู่อ่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้าง เรายังเด็กอยู่
กลับมาเป็นเด็กครั้ง
กลับมาเป็นเด็กครั้งก็รู้สึกดีใจแล้วกันเพราะว่าไงเหมือนเลโก้อะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่าผมก็เล่นตั้งแต่เด็กจนโตนั่นแหละแล้วแบบ เหมือนที่ให้สัมภาษณ์ไปบนเวทีว่ามันเป็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โอมอะเป็น โอมในทุกวันนี้ด้วยเพราะว่าใช่เรียนสถาปัตย์เพราะว่าตอนเด็กเป็นคนชอบวาดนู่นวาดเนี่ยแต่เลโก้เองอะเป็นสิ่งที่ทำให้โอมอะ เห็นสิ่งที่โอมวาดแต่เป็นรูปธรรมมากขึ้นละกัน
เพราะผมก็รู้สึกว่าไม่ได้กลับมาเป็นเด็กนะเพราะว่า ผมยังเห็นในทวิตเตอร์อยู่เลยที่มัน mass ว่ามีใครก็ได้ช่วยพาเด็กมาที่นี่หน่อยเพราะอยากจะเข้าไปในที่สถานที่ต่างๆดังนั้นเรารู้สึกว่าใจของคนเราเนี่ยยังเป็นเด็กตลอดเวลาแหละ
เด็กเสมอแหละ
เป็นเด็กเสมอแหละไม่ว่าจะเล่นกับเลโก้หรือว่าจะเข้าสนามเด็กเล่น
เออ
เข้าบ้านผีสิงเข้าอะไรที่
ในสายตาพ่อแม่เราก็เป็นเด็กเสมออยู่ดี
ใช่ดังนั้นจิตใจเราเป็นเด็กเราก็เป็นเด็กแหละ
มาสบายใจแล้วพี่ก็สบายใจ
อ่า เออ
skill การต่อเลโก้ของเราเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
เฮ้ยผมว่าผมเก่ง
เราเซียน
อันนี้เลยผมว่าผมเซียน
อ่ะ แกผมไม่เคยตอบผิด
อ่า
ผมไม่เคยตอบถูก ใช่ผมรู้สึกว่ามันยาก แต่ว่ามันก็ทำให้ผมได้ฝึกสมาธิไง ก็แต่ว่ามันก็ไม่ต่อแล้วก็หยุดหยุดไปเดินอื่นบ้างพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมสมาธิสั้นไง
กี่ชิ้น20 ชิ้นหรือว่ายังไงที่ต่อ
โอ้ยเกินหน่อยเกินหน่อย20 ชิ้นน้อยไป
22
คือเลโก้200 ชิ้นมาร์คใช้เวลาต่อนานแค่ไหน
สาม
3 นาที
ชั่วโมง ก็ไม่แย่นะ
อ่
ก็ไม่แย่นะตั้ง200 ชิ้นนะ
แล้วพวกวิน
โอเคให้กำลังใจมาร์คไม่แย่ไม่แย่มาฟังคนเก่งฝั่งนี้บ้างเป็นไงบ้าง
เออคนเก่งหน่อยอะ
200 ชิ้น
ถ้า 200 ชิ้นจริงๆนะ
เฮ้ย 200 ชิ้น3เหมือนกัน3 ปีอะ
เมื่อกี้เราบอก
ขอบคุณมาก
ชิ้นเท่าบ้านมันเนี่ยต่อ3 ปี
ยกไม่ขึ้นเนี่ย
ว่าใช้เคนยกอ่ะ
อย่างเมื่อกี้พี่บอกเรามี skill ด้านนี้มัน skill ยังไงบ้าง
ไม่คือแบบเลโก้เป็นคล้ายๆโอเหมือนกันคือเลโก้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเรียนวิศวะคือแบบมันรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะเราสนุกกับการต่อเราสนุกกับอะไรที่มันเป็นการใช้ตรรกะการใช้แบบวางแผนออกแบบ อะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นส่วนหนึ่งในการให้เราได้มาเรียนวิศวะแล้วก็ชอบอะไรแบบนี้
เมื่อก่อนตอนที่ต่อเป็นอะไรบ้าง
เมื่อก่อนที่ต่อเหรอครับผมของผมจะต่อ เป็นพวก ผมเป็นคนชอบพวกรถเรือเครื่องบิน
อ๋อ
พวกมันจะผมจำได้เลยแต่ก่อนเลโก้จะมีเรือสำราญใหญ่ๆสีขาวๆน่าจะเป็นเลโก้ซิตี้แหละ อันนั้นนะก็เคยต่อแล้วอันที่เป็นเครื่องบิน Airbus Concorde ก็เคยต่อเหมือนกัน
ตอนเนี้ย
ดูหน้าฝั่งนู้นไอ้ดูหน้าฝั่งนู้น
ไม่ โอมกดดันนะ
เฮ้ยดูหน้าฝั่งนู้น
โอมต่ออะไรบ้าง มันต้องใหญ่กว่าเครื่องบินกับรถแล้วนะ
นี่เขาเรือสำราญแล้วก็เครื่องบินไปแล้วยังไงเราต่ออะไรบอกไปเลย
ต่อเหอะ
ตอนละเอียดกันเนี่ย
ต่อเลยต่อเลยครับ
ถ้าพูดจริงๆก็คือชอบไม่ได้เล่าคำตอบนะ แต่ชอบรถเรือเครื่องบินเหมือนกัน
อ่า
อื ม
ผมชอบเครื่องบินรถเรือ
เออ ไม่เหมือนเอ้ย
ผมเครื่องบินขึ้นก่อนอันนี้เขาสถาปัตย์วิศวะทำให้ได้เป็นอาชีพในวันนั้นเพราะเลโก้ไม่จริงผมไม่ได้ลอกนะ แต่การที่ผมเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยก็เพราะเลโก้เหมือนกัน
อ่า
เพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผม
อย่างเมื่อกี้มาร์คเจอ คู่กรณีคู่เก่า
อ๋อใช่เพื่อนบอกแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำให้เชื่อมต่อโดยอายุ เพราะเราอายุห่างกันมากนะแต่ว่าเลโก้ทำให้เราเป็นเพื่อนกันได้นะเราเล่นกันเป็นเพื่อนนะ เออครั้งที่แล้วก็เล่นกับน้องเขาเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะกลับ
ไม่ได้เราแกล้งเขานะ
ไม่ได้แกล้งเล่นกันเป็นเพื่อนกัน เขาพี่พอแม่บอกว่าไม่อยากให้พี่มาร์กกลับร้องไห้อะครั้งที่แล้วอะ
ร้องไห้เพราะ
เรื่องจริง
ร้องไห้เพราะหลังเขียว
ได้
ร้องไห้เพราะหลังเขียว
ร้องไห้เพราะว่าอยากอยู่กับพี่มาร์คเมื่อเช้าเขาบอกว่าไม่ยอมไปโรงเรียนเพราะจะมาเจอพี่มาร์ควันนี้
แป๊บนึงเด็กนี่มันเรียกยังวะเดี๋ยวให้เด็กมาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ อ่านหรือถามเลยเพราะพี่มิกเป็นคนบอกเอง
วันนี้ก็เลยมาจับมาถ่ายรูปรวมว่าเรา
หยิกก้นอยู่ข้างหลัง ยิ้ม ยิ้มสิอะไรเราชอบเล่นเด็กอยู่แล้ว
ฝากให้เด็กมาเที่ยว
ครับผมฝากน้องๆทุกคนที่ไม่น้องๆทุกคนหรอกทุกคนในประเทศไทยเลยละกันเพราะว่า ทุกคนยังเป็นเด็กอยู่ก็ฝากงานเลโก้ด้วยที่พารากอนนะครับก็เปิดถึงวันที่อะไรครับผู้วินบอกกันไป
ครับผม เปิดถึงวันที่
เอ้ย
ต่อเลยนะ
เอ้
วันเด็กอะเอาวันเด็กอะวันเสาร์เนี้ยขอให้มากันเยอะๆ
ย
ใช่ใช่
อยากให้มาแบบร่วมกิจกรรมกันเยอะๆครอบครัวสุขสันต์แน่นอน
ครับผมแล้วก็
คนมาตึมผมบอกเลยว่าให้รีบมาเพราะว่าเดี๋ยวคนเยอะแล้วต่อคิวนาน อันนี้เตือนไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวของหมดด้วย ครับผม
ใช่แล้วสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมแล้วไม่อยากเจอพี่มาร์คนะครับมาได้เลยนะครับหลังจากวันนี้พี่มาร์คไม่มานะครับผม
น่าจะคุยดีเนาะ
ตอนเด็กๆเคยอยากเป็นนักบินครับผม
โอ้โห
อ่า
ตอบดีแล้ว
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ไม่อยากเป็นนักบินเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่
เอาเค้กใหม่ตอนเด็กๆออมอยากเป็นอะไรก่อน
เอาอยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
อยากนักบินรอเล่นรอเล่นรอเล่น ตอนเด็กอ่ะคือเหมือนที่บอกอันนี้ไม่ได้ ลอกใครนะ
อันนี้แล้ว
แต่ว่าเหมือนที่บอกไปบนเวทีว่าไอเลโก้เนี่ยช่วยให้ผมอะสิ่งที่ทำให้สิ่งที่ผมวาดมันเป็นรูปธรรมมากขึ้นมันทำให้โอมมันหลงใหลในการออกแบบจนโอมมันเรียนสถาปัตย์ ซึ่งถ้าไม่ได้มาทำงานตรงเนี้ยโอมคิดว่าโอมก็เป็นสถาปนิกแหละตอนเนี้ยเออ
ไม่ได้ลอก อ่ะนักบินนักบิน
ครับใช่ใช่ตอนเด็กๆอยากเป็นนักบิน อ๋อเพราะว่าแบบเห็นว่าแม่ทำงานในวงการการบินใช่แล้วแม่ผมก็เลยบอกว่าดับฝันผมบอกว่าไม่ต้องมา เพราะไม่แบบผู้ปกครองถ้าทำงานอยู่ในวงการไหน
อ๋อ
มักจะไม่อยากให้ลูกๆตัวเองทำไปอยู่ในวงการนั้น
กลัวลูกเหนื่อย
ใช่
ซึ่งแน่นอนมาร์คต้องอยากเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนใครแน่
ฉีกนะฉีกนะคาดหวังนะคาดหวัง
จริงๆก็ จะเป็นพวกการบินเหมือนกัน
เอ้ยอะไร
ซ่อมเครื่อง
ยังไงยังไงยังไง
เอาเร็วเร็วเขาปูมาดีนะเขาปูมาดีนะ
อยากเป็นการบินเหมือนกันจริงๆขายแมลงทอด โอ้เงียบเลย เอาจริงๆเอาจริง
อ่า
จริงๆอยากเป็นคุณหมอ
อ่า
อยากเป็นพยาบาลอยากเป็นครู ตำรวจอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอ้าย
โอ้
เราเล่นเอาอาชีพจริงนะอันนี้จริงนะ
แต่ถ้าแป๊กเมื่อไหร่
อันนี้จริงนะ
ฝากงานแล้วนะ
อยากเป็นตลกคาเฟ่
อ๋อ ทำไมอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงคือตอนเด็กอะชอบป๋าชอบพาไปดูตามแบบโรงเครื่องดื่มชนิดหนึ่งแล้วก็ตามร้านหมูกระทะเราก็จะเห็นไปพี่ๆเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะจังเลยเวลาเห็นคนหัวเราะแล้วดูแบบมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นคนคนนั้นก็เลยอยากเป็นตลกคาเฟ่แต่ว่ายุคนี้แบบคาเฟ่มันตายไปแล้วเราก็ยังได้ทำไงเราก็เล่นตลก
เอ อ
เราก็เลยเป็นตลกตรงนี้แทน
ก็ยังไม่ตลกนะตลกช่วงไหนก็ขายหล่อมาตลอด
อ๋อ
เฮ้ย
ขายหน้าตาขายหน้าตา
ไม่ตลก
ไม่ตลกเลยเมื่อกี้ขำกลางเลยนะตรงนี้ด้วยนะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเอาที่ภูมาก่อนแป๊บนึงอ่ะภูเป็นไงบ้างกับทริปคนเกือบโสด
ครับผมทริปคนเกือบโสดคือยังไงทริปอะไรฮะ
ใช่ เออ
อ๋อที่ไปเขาใหญ่กัน
เออคนเกือบโสด
ทำไมถึงเป็นทริปคนเกือบโสดครับ
เพราะว่ามีคน
เพราะว่ามีคนบางคนไม่
เออ
อ๋อใครอ่ะมันไปกันตั้งหลายคนนะใครอ่ะ
มีสี่คนไงเธอคิดว่าใครไม่โสดสี่คนที่ไป
มันก็ไม่โสดกันหมดทั้งสี่คนเฮ้ย มันโสดกันทั้งสี่คนดิ
ไปไงมาร์คยังไง เหยียบตัวเธอไม่ทัน
มันโสดกันหมดทั้งสี่คนนี่ อุ้ยร้อนเลยเนี่ย
อ่ะเอาให้รอด
เออ
ก็ไปเป็นคู่ไง
เออ
อืม
เห็นก็พี่ก้องโฟนเขายังแซวเลยไงโอ๊ยเหนื่อยพอนะคนเนี้ยเขาทำฉันเหนื่อยแล้ว
อ่า ไม่อันนี้พูดจริงๆมันก็เกือบโสดตรงไหนก็โสดกันหมดนี่
เป็นไงบ้างทริปนี้สนุกสนานแค่ไหนคะ
เออ สนุกครับสนุกก็จริงๆแล้วใช้เวลาตอนปีใหม่วันที่31อยู่ที่พารากอนเหมือนกันนะครับผมก็1
เออ
2 3ก็ได้ไปเที่ยวกันที่เขาใหญ่ตอนแรกก็กังวลมากเลยว่าแบบอุ๊ยรถจะติดไหมอะไรไหมแต่ว่าก็ราบรื่นดีสนุกดีครับผมได้ใช้ชีวิตต่างอากาศอยู่ต่างจังหวัดครับผม
ชีวิตหนุ่มโสดเนาะ
ครับกลุ่มโสดครับกลุ่มโสด โสดครับ
อากาศเย็น
แม่ พอก็รู้ไม่ได้เปิดแอร์ร้อนหรอ
แป๊บนึงถ้าเราอยู่เฉยๆก็ไม่มีคนมาว่าหรอกจ้ะ เรามีพิรุษนะ
ไม่เขาเล่นมุกไง
อ๋อ
เออ
แจ้งให้ทราบไว้ก่อน
แจ้งให้ทราบไปก่อน
แล้วทีนี้ใครเป็นป่าคอยดูแลคะ
ทริปนี้มีใครเป็นป๋าคอยดูแลเหรอ ผมว่าก็ผมเนี่ยแหละเป็นป๋าคอยดูแลเพราะว่า เป็นคนขับรถ อาศัยรับบทเป็นคนขับรถให้ครับผมเป็น
แล้วใครดูแลยากสุด
ใครดูแลยากสุดเหรอครับผม ใครดู <laughs> ดูแลตัวเอง ตัวเองดูแลยากสุดขับรถลงมาเหนื่อยทุกคนลงไปวิ่งเล่นกันผมนอนอยู่ในโรงแรม เหนื่อยไม่ไหวละ
จริงๆไม่ได้พักนานแค่ไหนคะหมายถึงว่าไม่ได้พักที่แบบไม่ไปเที่ยวแบบนี้
อุ้ยเป็นปีครับปีกว่าครับผมก็รู้สึกว่าดีเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่แบบได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็จริงๆเราแก๊งนี้ก็ไม่เคยไปเที่ยวกันแบบจริงๆจังด้วยก็เป็นโอกาสที่ดีได้เรียนรู้กันและกันเพิ่มแล้วก็ เป็นทริปที่สนุกครับ
อาถามมาคู่เรา
ครับผม
ปีนี้
ไปไหนบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างมาถึง
ก็ดูชุดนี่ดูแบบ
เออ
ชุดหมอ
ซีรีส์คุณอ่ะไปยังไงคะคุณหมอคุณเป็นคุณหมอ
อ๋อใกล้เดี๋ยวใกล้ปิดกล้องแล้วเป็นคุณหมอแล้วก็ใกล้ปิดกล้องแล้วครับผมปีนี้ได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับ อีกประมาณเดือนสองเดือนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าเดือนนี้น่าจะปิดกล้องแล้วแหละเดือนนี้สุดท้ายแล้วน่าจะนะครับ
อืม
ค่อนข้างไปได้ดีราบรื่น สนุกไหม หมายถึงว่าถ่ายสนุกไหมสนุก แต่เหนื่อยไงมันเหนื่อยแต่ตอบสนุก100%ก็ไม่ใช่เพราะว่าอาทิตย์นึงมันถ่ายแบบ4 วันติด
ใช
บ้าง3 วันติด่บ้างแล้วแบบวันหนึ่งก็มีแค่เราสองคนทุกซีนอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยแต่ก็
อืม
คิดว่าอยากมอบความสุขให้แฟนๆแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบเป็น romantic therapy เนาะเราก็อยากแบบว่าเป็นของขวัญช่วงวันปีใหม่ให้กับพวกเขาอะครับ
มันต้องปลุก energy ไงเพราะว่าบางทีที่เราถ่ายสองคนอะเนาะ
เออ
ป่วยจี้ยังไงเหรอ
ต้องปลุกแบบยังไงเพราะแบบโหมันเหนื่อยอะ
ปลุกอารมณ์
อืม
Energy หมายถึงว่าพลังงาน
อารมณ์นี่อารมณ์อะไร
แล้วก็ที่พี่เขาพูด
เอาละ เราเลย
ปลุก energy ยังไงคือถามว่าผมคิดว่า พี่มาร์กอะเขา
สวิตช์ได้
สวิตช์ได้แล้วพี่มาร์คเขามีความเป็น professional อยู่แล้วซึ่ง การบ้านอะไรเนี่ยเขาทำมาเองดีพอมันถึงเวลาที่ต้องถ่ายหรือว่าต้องเข้าซีนเนี่ยเหมือนเขาก็แบบดีดนิ้วแล้วก็ทำได้เลย เนาะ
เอ้ยอย่าชมดิมันเอิดแล้ว
ไอชมผมบ้างดิ
ไอ้อะโอมเหรอ
เออ
โอมขอคิดแป๊บนึงถ้าเรื่องชมใช่ไหมขอคิดแป๊บนึง
อุ้ย
มันเยอะมันเยอะ
อ๋อ
ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนก่อนดี
ดูหน้าน้องก่อนต่อ
โอมจริงๆโอมเป็น entertain กองแล้วกันที่คนจะคิดว่าเป็นผมใช่ไหมแต่จริงๆคือโอมนะไปเล่นกับพี่ช่างแต่งหน้าพี่ costume ผู้กำกับคนนี้เลย
ทุกคนนะผู้กำกับโปรดิวเซอร์ช่างไฟทุกคน
เขาจะ entertain เขาจะเดินไปเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นคน entertain กองแล้วก็เป็น energy ที่ดีเวลาแบบว่าทำงานกับโอมอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบว่าเรา down ลงอะไรเงี้ยเพราะมันเหนื่อยอ่ะเห็นในนี่ยังมีความสุขเราแบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะน้องมันยังแบบ energy อย่างนี้อยู่เลยเราก็ต้องไป
อ่ะผมมีพี่มีความสุขกับผมถูกไหมพูดเลย
อันนี้ต้องคิดอีกแล้วต้องคิดอีกนิดนึงต้องคิดนิดนึง อ่ะก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่เวลาถ่ายด้วยอะไรเงี้ย
คนคาดหวังเรากดดันมะเพราะมันใกล้จะเป็นรูปเป็นร่าง
ใครคาดหวังไม่มีใครคาดหวัง
อ่ะฉันคาดหวัง
ผู้ชายคาดหวัง
โอเคนะ
ไม่
คนคาดหวังนะ
ทำทำไมทำทำไม รอแค่รอรับชมพอก็พวกเราทำเต็มที่
ไม่ คาดหวังกับซีรีส์ใช่ไหมครับ
เห็นเป็นหน้ามาก็คือรู้แล้วว่า สุดสนุก
เอายาเอายานะฉีดยาคนในวงการอีกแล้ว
อย่า
อ่ะภูวินคาดหวังมาเนี่ยเขาเป็นคู่ท็อปเนี่ยเราคาดหวังมาคู่เนี้ย โอ้โหคิดนานจังเลยอ่ะลูก
ครับ
ในฐานะรุ่น
ไม่คือ อยากจะคาดหวังแต่พอได้คาดหวังแล้วจะกดดันไป
อ๋อ
เราเข้าใจ ครับ
แต่คิดว่าทำเต็มที่แล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาดีครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
บอกว่าภูวินไม่กี่พี่
ลง
ตรงกลางหน่อยค่ะ